ตามหน้าใครว่ามันติดไฟจากย่าง
วันนี้เราอยู่พี่ว่าวันนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่ สมุทรสาครครับ
มาทำอะไรครับ
มา รับเชื้อโควิด
จะบอกว่าด้านหลังรถไม่ล้างครับล้างแต่ข้างกับหน้าครับ
เกลียดมากเลย
ก็คือว่าถ้าล้างมันก็จะไม่ขัดครับ
อีกแล้วเราไปเรียนเถอะ
งั้นเราขอไปเองรถกัน
ใจเย็นใจเย็นรอมาออกไปออกไปเนี่ย
ผมหมดแล้ว เพียบไม่ใช่ไหมเพียบอยู่ทั้งไงเดียว ไปนั่งถ่ายเป็นมูแล้ว เออ เราจะเข้าไปบ้านงานกันนะครับ นี่ทีมงานเราก็มาครบแล้ว ครับไปเลยไปคัดเกียร์ผมไปคัดโอ้ยอย่าไปเลยอย่ามาลง เด็กหน่อยแม่น
สิมาขึ้นรถน้ำห้องอ่ะ
ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าไปที่สมุทรสาครนะครับเพื่อจะไปรับกุ้งสดนะครับ ต้องเอากลวยออกไปเลย
ผู้รู้ผู้ปักเพิ่นเป็นยังบ่อาย
ทำไมมาตั้งกลวยโอ้เห็นป้ายไปพร้อมป้ายหนาบ้าน ป้ายติดอยู่ข้างหน้า อันนี้คือนกเขานะไม่ใช่นกเรา ยายแล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเมื่อกี้แล้วเราก็หลบให้ ไปแล้วก็เลี้ยวขวาครับอ่านปากแล้วเมื่อกี้ครับ บ้านนี้ GPS รถ Google Earth บ่เข้าง่าย รถ Google Earth ไม่เข้าเลยบ้านนี้
เพิ่นพอก็ตั้งว่ารถ Google Earth บ้างหาปีที่แล้วนี่หมู่บ้านนี้ท่านมี
แต่ว่าเดี๋ยวเห็นเป็นสร้อยเดียวแต่เราตัวว่าเขาบ่เกี่ยวกันนี่เนาะ เพราะมันเอาภาพจากดาวเทียมมา สร้อยสิเลย
เออเห็นว่าซอยหน่อยรถเนี่ยสิเขาได้บ่บ่ แม่ซอยนี่นะนี่
ร้อยบอละ กลางบ้านนะ สร้อยเห็นคนเลย ก็จอดตั้งโควิดเถอะ
ฮะเอา ลงไปแล้ว รถบรรทุกวัตถุมงคล
คันข้างหลังอะ
สอง
ข้างหลังมันก็เป็นเน็ตเนี่ยโอ้พระอยู่หัน มันดังดูไรมันจนสิมันจนเมีย
อืม ไม่ชอบอย่างนี้มันจังดันไหม
เอา ไปไอ้เอาเนี่ย เฮ้ยพ่อใหญ่เจ้าว่าตีไฟเดียวบอกข่อยน้องข่อยจอดท่าบอกโดน
อันแล้วขอไปตีแล้วนี่เฮียน
น้องข่อยไปตีแล้วเลยที่ขั้นเลย แยกของทางแคซิงเวียงทางขวามือว่า เอามันมีขันแม่น แม่นอีดีล่ะ แม่นอีดี ไอเดินหน้ากายไปถอยหลังเขา
เออ โอ้คือเป็นหักเหลี่ยมมาสิวะ
เดี๋ยว โอ้ ไอ้เดี๋ยวนี้เว้ย ได้บ่
เนี่ย ได้เด้
เดี๋ยวนี้มันจึงนั่นไง
บอกมันว่าให้ดักเข้าไปครับ
ผมสิอันก็เจ้าว่าให้ถอยหลังเข้าไปครับ
เรามีหมองอัพรถนะครับ
ถอยเลย ถอยเลยถอยเลยทางซ้ายมีมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งเด้อ ตอนนี้เขาสิถอยหลังเข้าไปบ้านเจ้าภาพนะครับ มิดว่า ไอ้ว่า ถอยเขารถไอ้ว่าเดินหน้าวีถอยเขารถ เพราะมันเหลี่ยมมันกว้างอยู่ ออกมาออกมาว่า ไอ้เดี๋ยวให้มอไซค์ไปก่อนนะอ๋อครับผมครับเอาขอโทษให้ร้านที่จอดไอ้จอดจอดถนน เดินไปเลยเดินไปเลย ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ได้ขอเรียนปะ
บัว ไปอีกแต่ว่า มันต้องไปอีกอ่ะ โอเคครับโอเค ถอยเลยถอยเลย มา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  มาสำเนียงก็ได้อย่าเพิ่งมาสำเนียงมาสำเนียงละ มามามา ค่อยๆเริ่มมาครับ มามา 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 มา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  มาเลยมาเลยมาเลย มามาเมื่อได้เลยไอ้ มันเสียโยกอีกเทียนึงพุ่นละมามามา มามามา มาเลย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  หลังเลยอีกหลายครับ อีกอีกอีก อีกได้อีกได้อีกได้ อีกได้พอครับ หักมาหมดเลยเด้อหักหมดเลยหักหมดเลย มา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  มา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  มาเลยมาเลยมาเลย คณะไอ้ตรงซอยไอ้โยกอีกเที่ยวนึงอะ โยกอีกเที่ยวนึงไม่ได้ ไอ้ว่าเดินหน้าออกไปเขาไปในซอยผุนมันมีปิกอัพอยู่ดากห้องขั้นหนึ่งครับ ตรงไปเลยตรงไปเลย กำลังโยกบทเขาอยู่ครับ เรียนไปอย่าผ่าเด้อเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เอาเก็บบอกก่อนข้างหลังถอยให้ได้ดอก
คือว่าลงมาเอาเรือไปเที่ยวเอาสิเลี้ยวกว่านี้เด้
ไปป่ะครับไปเลยครับ มีมอเตอร์ไซค์ไปขั้นหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเด้อ เดี๋ยวต้นต่อไปเดี๋ยวเลยครับถอยมาครับถอยมา ไอ้ชอบเจอเรือมาเลย ไอ้ว่าเวี่ยงดาบไปทางซ้ายนิดนึงครับ พ่อ เอาเลยเครื่องไห้สั้นนะ บางแต่ครับมันเข้าไปดีจังสิ หลังจากที่เปิดค้างแล้วครับ ลองเศร้าคนนี้ ไอ้ตามอย่าอยู่ไกลเบอร์มือไหล อย่าอยู่ไกลเบอร์มือไหลนะ <laughs> นี่นะนี่นะบอกโตผ้ามานี่นะ มากันที่เก่าครับเมื่อคืนกับเล่นน้ำกันวันนี้ก็มาเล่นน้ำกันที่เก่าครับ เล่นแล้วก็คือดำหน้าครับเวทีหมดแรง เป็นจอดเล่นนะครับแห่ไปเลยครับคูเมือง ประเทศป้ายไปเลยครับ เดินชินไงกุ๊บอ่ะ ก็ได้กับไงอ่ะ ลองเศร้าไปที่ต่างไปที่ครับ ตอนนี้ทีมกล้องก็ตั้งกล้องครับ พากันเอากล้องมาส่องเบิ่งดาว เศร้าเช็คกันแล้วครับ ฝากติดตามนะครับ แม็คซ์ ซอยตันครับ สำหรับนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ งานสุดท้ายของปีครับ